ก็ยังพอราคาประมาณนี้อยู่ใช่ใช่
จะยังประมาณนี้อยู่เนาะยังไม่ได้ขึ้นเนาะเพราะว่าหลายๆคนถามเลยว่าจะมาเดือนหน้าหรือจะมาดูอะไรมันจะขึ้นอีกไหมอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะประมาณราคาประมาณนี้อยู่เพราะว่าอากาศยังไม่เย็นมากและฝนไม่ตกหนัก
ครับผม
นกก็ยังราคาประมาณนี้อยู่
โอเคก็อันนี้เป็นบทสัมภาษณ์จากพี่เนยนะฮะก็เขาบอกว่าเดี๋ยวราคาก็น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละสำหรับในเดือนหน้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็วันนี้ขอบคุณพี่เนยมากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
เขาจะไปซื้อของ
ไปซื้อของที่ไหน
ซื้อหมาแมว
ว้าวตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านเนยเราลองเข้าไปดูร้านเนยก่อนเปล่า เนี่ยร้านเนยก็มีเต็มเลยนะ เนี่ยตอนเข้ามาดูนี้ก่อน มีลูกป้อนเยอะอยู่นะ สวัสดีครับพี่เนยเดี๋ยวผมขอถ่ายหน่อยนะครับ ไปลองขึ้นมาดูวันนี้ก่อน ตรงนี้ก่อน สวัสดีครับพี่เนย
ค่ะ
วันนี้จะขอมาถ่ายคลิปราคาของพี่เนยให้พี่เนยแนะนำเลยว่า
ได้ค่ะ
ราคายังไงแต่ละสายพันธุ์นะฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเริ่มจากเป็น sun conure ก่อนก็ได้ครับ
Sun conure เห็นไหม
ครับเป็นลูกป้อน sun conure
40 วัน
ครับผม40 วัน
ใช่2,200
อันนี้คือราคา 2,200นี่นะฮะเป็นไซส์ขนคุมแล้วอายุ40
ใช่ค่ะ
วันนะฮะ คือกำลัง น่ารักเลยใครที่ชอบบินสละพันนี้แนะนำเลยนะฮะ โอเคครับ ไม่ต้องปิดใช่ไหมครับนี่
เดี๋ยวมันจะออก
<laughs> โอเค ได้ตัวนี้เป็น Yellow Side
จะเป็น Yellow Side
ครับ ผม
Yellow Side 800
800 บาท
ใช่ครับแล้วก็ blue chin
ครับผม
blue chin 900
ครับ
ค่ะแล้วก็ต่อไปเป็นสี normal
ครับผม
normal จะเป็น700
ครับ
แล้วก็ sun ใช้ขนหนาม2,000
2,000อ๋อจะต่างจากกรงนี้กรงนี้คือ 2,200นะครับโอเค
ใช่ใช่
มาเรามาในส่วนของกรงตรงนี้ต่อนะครับ
อันนี้จะเป็น blue pineapple
Blue Pineapple
blue pineapple 1,000
1,000 บาทนะครับ
ถ้า pineapple 900
900สำหรับ pineapple
ใช
โอเค
่
เดี๋ยวผมปิดกันลูกปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน
อันนี้จะมี ไท
Blackhead Kite
Blackhead Kite 13,000
13,000นะครับตัวนี้อันนี้เพศยังครับพี่
ใช่ เช็คเพศแล้วค่ะมีทั้งตัวผู้ตัวเมีย
เป็น ทั้งผู้ทั้งเมียราคาเท่ากันไหมครับ
ใช่ค่ะเท่ากัน
Blackhead Kite 13,000นะครับโอเคครับ
แล้วก็อันนั้น African Grey
African Grey
18,000
18,000เช็คเพศแล้วเหมือนกัน
ใช่เช็คเพศแล้วใช่
ไหมโอเค อันนี้เป็นผู้หรือเมียพี่
ตัวผู้ค่ะ
ตัวผู้นะครับ
ค่ะ
ว้าว
แล้วจะเป็นตัวนี้มันเป็นอันนี้น่าจะเป็น red
ครับผม
pineapple
ครับ
1,300
1,300นะตัวนี้อันนี้คือแดงแดงเยอะอยู่นะ
แดงแดงมากใช่ ใช่แดงมากอืม
เนี่ยนะ อันนี้คือ1,300เอง <laughs> สวยครับไม่แพงเลย
ใช่ 1,300 ใช่ เอากรงถัดมาก็จะเป็น ringneck
เป็น ringneck
อ๋อ
จะบินจะบินจะบิน
เดี๋ยวบิน
ราคายังไงครับสำหรับ ringneck
4,500
ทั้งสองสีราคาเท่ากันไหม
สีเหลือง4,500สีม่วง13,000
นี่เลยตัวนี้13,000นะสีม่วงตัวนี้นะฮะ แล้วก็สีเหลือง
สีเหลือง 4,500 ใช่ใช่ใช่
4,500 บาท เป็นตาแดงด้วยนะครับ
จะออก
<laughs>
มา นี้เหรอ
มีฝั่งนี้อีก
นี่ crimson
เป็น crimson
ใช่
อยู่ที่ราคายังไงครับพี่
crimson 1,400
crimson ตัวละ1,400อ้อราคาถูกลงใช่ไหมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
คือ1,400นะครับเป็นไซส์ขนคุมแล้ว
ก็จะมีสี normal กลุ่มๆนั้น
อันนี้เป็น blue normal
เป็น blue normal
โอเคครับ
800
800ครับสำหรับ blue normal
นะคะ
ประมาณนี้นะ ดูดิดูดิเชื่องเชื่องมาก ติดอยู่นะเขาป้อนตั้งแต่เด็กๆนะทุกคน
ใช่
หมดหรือยังครับอันนี้ก็จะเป็นพวก green cheek แล้วเนาะ
ใช่พวกแบบว่าลูกป้อน ถ้าฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกนกโต
นกโต
มีนกโตอายุ1 ปี ไม่ได้เช็คเพศตัวละ 1,000
ครับ ตัว1,000ทั้งทุกสีเลยใช่ไหมครับ
ทุกสีเลยค่ะ
อันนี้เป็น green cheek นะครับ ทุกสี ไม่ได้เช็คเพศอายุประมาณ1 ปีตัวละ1,000นะครับ
ใช่ แล้วก็จะเป็น ฟินเจ็ดสี
ฟินเจ็ดสีราคายังไงครับ
400ค่ะ
ตัวละ400นะครับสำหรับร้านพี่เนย โอเค ข้างล่าง
เห็นไหมอันนี้ป้อนเสริม
อันนี้ยังต้องป้อนเสริมอยู่
อันนี้ป้อนเสริมหรือว่าไม่ต้องป้อนก็ได้ มันเริ่มกินเองได้แล้ว
ครับผม
ตัวละ1,200
อันนี้1,200นะครับเป็น
ทุกสี
green cheek ก็เริ่มหัดแทะแล้วหรือจะยังป้อนเสริมอยู่ก็ได้นะครับ โอเค
ไม่รู้ sun ข้างบนมองเห็นปะ
เห็นครับ sun ยังไงครับ
sun 2,500ไม่รู้เพศ
ตัวละ 2,500อ๋ออันนี้เหมือนโตแล้วนะ
ใช่ 2 ปี
2 ปีนะครับ2,500ยังไม่ได้เช็คเพศนะฮะอันนี้คือซื้อไปทำพันธุ์ได้เลย
2,500 ใช่ค่ะ ใช่ เป็นรุ่นเพศเอาเลย ไม่ต้องพูดเยอะเช็คเพศเอา
โอ เคครับ
ค่ะ ก็จะเป็น ระเบิดไม่ขอบ 400
ระเบิดไม่ขอบ400นะครับ อันนี้คือเอาไปทำพ่อแม่พันธุ์เหมือนกัน นี่นะครับ โอเค
cockatiel เหรอ
cockatiel
cockatiel 1,000
1,000 บาทนะฮะ
อายุ1 ปี
อันนี้เขาเรียกว่าสีอะไรนะครับ
normal
Normal Grey
ใช่ มี normal มี white face ราคาเดียวกันหมดเลย1,000
โอเค นี่คือตัวละ1,000ทั้งหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคประมาณนี้ อันนี้ก็เหมือนกันเนาะ
เหมือนกันค่ะนี่เหมือนกัน
1,000เหมือนกันนะตรงนี้โอเค
ใช่ มี lovebird
อันนี้ขอบตา
ขอบตา 300
300ก็จะถูกกว่าไม่ขอบตา100 บาท
ใช่300
โอเคครับ
ก็จะมาเป็นตรงนี้ค่ะ ส่วนตรงนี้มันมีเป็นสีขาวตาแดง albino
ครับผม
แล้วก็ lutino ตรงนี้1,200
ครับ ตรงนี้1,200ราคาเท่ากันเลย albino และ
เท่ากันค่ะ
lutino เท่ากันราคา 1,200นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่
ของยก
ของโยกตัวละ100
100 บาทคละสีเลยนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะรวมสีกัน
อันนี้คือเนี่ยสังเกตจากจมูกทุกคนสามารถเอาไปทำพ่อแม่พันธุ์ได้แล้วจมูกเขาเข้มแล้ว นี่นะครับฝั่งข้างล่างเป็นชิบาซิน
ก็จะเป็น ชิบ้า100เหมือนกันค่ะ
อันนี้คือตัวละ100 บาทนะครับ
ใช่แล้วก็จะเป็นกระจอกชวา200
กระจอกชวาทั้ง2สีราคา200เท่ากัน
ใช่
โอเคครับ ขอบคุณมากครับพี่เนยก็ ในนี้ก็จะมีพวก อันนี้อะไรนะตู้กบเหรอตู้กบก็ยังมีขายเนาะ
อันนี้เป็นลูกกบ ลูกกบใช่มีอยู่
ราคามีคนถามเหมือนกันตู้กบราคา
2,800ใบเล็ก
แล้วก็จะมีเป็นใบใหญ่
ใบใหญ่
5,500
5,500
นี่นะฮะ โอเค ขอถามนิดนึงช่วงเนี้ย หรือในเดือนหน้าเนี่ย ราคานกจะเป็นยังไงบ้างจากการ
อืมก็ยังพอราคาประมาณนี้อยู่ใช่ใช่
จากยังประมาณนี้อยู่เนาะยังไม่ได้ขึ้นเนาะเพราะว่าหลายๆคนถามเลยว่าจะมาเดือนหน้าหรือจะมาดูอะไรมันจะขึ้นอีกไหมอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะประมาณราคาประมาณนี้อยู่เพราะว่าอากาศยังไม่เย็นมากและฝนไม่ตกหนัก
ครับผม
นกก็ยังราคาประมาณนี้อยู่
โอเคก็อันนี้เป็นบทสัมภาษณ์จากพี่เนยนะฮะก็เขาบอกว่าเดี๋ยวราคาก็น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละสำหรับในเดือนหน้านะครับก็วันนี้ขอบคุณพี่เนยมากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
และยังไงผมอยากจะฝากหน่อยนะครับก็จะเป็นคลินิกรักษาสัตว์กันเองนะครับซึ่งเป็นคลินิกที่แฟนผมเปิดนะฮะก็เดี๋ยวก็ไปดูแลด้วยกันนี่แหละก็จะเปิดน่าจะช่วงประมาณกลางๆปีนี้แหละครับก็อาจจะเปิดช่วงประมาณเมษาพฤษภามิถุนาประมาณนี้นะครับถ้ากู้ตังได้นะตอนนี้กำลังเคลียร์เรื่องต่างๆอยู่นะฮะก็ตั้งอยู่ที่ถนนวารินนะครับติดกับปั๊มเอสโซเนาะยังไงผมอยากจะขอ รบกวนทุกๆคนนะเข้าไปกดติดตามให้ผมหน่อยเนาะถึงตอนนี้จะยังไม่เปิดแต่ว่าอยากจะได้ยอดไลค์ยอดติดตามอะไรประมาณนี้นะครับยังไงรบกวนทุกๆคนด้วยนะครับยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนอย่าลืมติดตามชมในคลิปต่อไป แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในคลิปนี้ด้วยครับแล้วก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกๆคนไปก่อนนะครับยังไงก็รอติดตามเจ้าพวกนี้บินอิสระกันนะครับยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย